บายเลย
เข้าไปฉี่เข้าไปฉี่พี่หนิมนอนอยู่น่ะนะมี่ก็ไปเข้าอันนู้นนู่นน่ะอะ
ดี เออพี่หนิมนอนอยู่นะน่ะเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เข้าไปเลยเออ
เอาพี่หนิมจัดการปั๊บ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 เลย
ก็คนละอันพี่หนิมเขาก็ไม่ได้ยุ่งหนูนี่น่ะ พี่หนิมอยู่นั่นน่ะ
คนละอันเหรอ
เออคนละอันหนูก็ไปนอนอันนู้น
พี่หนิมเขาให้นอนอ่ะ ไปดิ
ไปพี่หนิมเข้าไปนอนด้วยไป เข้าไปไปอ่าพี่หนิมดูอยู่นะเอาของเขาไปนะ
เอาของแม่ดีกว่า
อ่า
ไม่
ให้แม่จัดการเอง เข้าไปเลยนะ
อืมอ่าพี่หนิมนอนมองอ่ะนอนเข้าไปดิ
อ้าวเข้าไปดิหนูเข้าไปใน <laughs> เอาพี่หนิมมองนี่แหละเอามี่ก็เข้าไป เออ พี่หนิมทำอะไรไม่ได้หรอก
ประกอบตรงนั้นเลยนะอ่ะออกแล้ว
อืม
อ้าวออกไปแล้วนี่ยายออกไปแล้วจ้ะยายออกไปแล้วจ้ะวิ่งเข้าตรงนี้ไปแดง
ไม่ต้องเข้าไปในกล่องพี่หนิมเนี่ย
วิ่งอันนี้มันใส่พัดลม
ใช่นี่ไงพัดลม
ยี่บีพี่หนิมทำอะไรอ่ะ
แต่งตัวไงพี่หนิมแต่งตัว มีเข้าไปเลย เข้าไปนอนเลย เป็นไรล่ะ เข้าไปดิ
ก็ เอาดิ
เอาเข้าไปกล่องเอา
เดี๋ยวจะเข้าไปด้านนี้
โอ้ยเบื่อจัง
อืม อืม
โอ้เขียนอะไรเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเขียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะนอนดีกว่ามันไม่เขียนอะไรทั้งหน่อยนี่
เอาเอา เหนื่อยยัง
ทำอะไรอ่ะทำอะไรคะเขาจะเขาไม่อยากเขาไม่อยากนอนอ่ะ
อืม
ก็อยากจัดการเด็กดื้อเด็กดื้อ
อืมอืมอืม